สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้า วันนี้เราก็มาเจอกันเวลาเดิมเนาะครูนูก็จะมาเวลาประมาณนี้นะเจ้า อ่านี่ก็คือเป็นเทรนด์ของครูนูนะเจ้าเราก็จะมีการใส่หมวกและก็อยู่กับธรรมชาตินะเจ้า ฉะนั้นแล้วอ่าครูนูก็เป็นคนพะเยาคนหนึ่งนะเจ้า และก็เคยคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นคนธรรมดา แต่ตอนนี้ได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนพิเศษ และก็มีอย่างที่มันพิเศษ กว่าที่เราเคยเป็นมานะเจ้า ฉะนั้นแล้ววันนี้นะเจ้า ทุกคนใครก็ตามนะเจ้าที่ได้เข้ามาชมคุณนูได้มาหันคุณนูหมายความว่าเราจะได้รับความรู้เยอะแยะมากมายนะเจ้า ฉะนั้นวันนี้นะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะโค้ชพี่เล็ก ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะ คุณนูก็จะมาเทรนประมาณนี้เนาะ <laughs> เมื่อวานได้เข้าไปดูไลฟ์พี่เล็กนะคะโอ้สวยมากเลยค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกพลังใจนะคะ ที่มาส่งให้ครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะ เราทุกคนก็จะหาความโดดเด่นและก็ความแตกต่างของเราเนาะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ คุณนูก็มาในหัวข้อนะคะ ขอบคุณมากค่ะโค้ชพี่เล็ก เลือกให้ต่างนะคะ ชีวิตจึงแตกต่างนะคะ หลายคนวันนี้อยากจะมีชีวิตที่แตกต่างไปจากเดิม อยากมีชีวิตที่แตกต่างไปจากคนรอบข้าง คนรอบกายของเรานะคะ หรือแม้กระทั่งครอบครัวของเราเนาะ หลายๆคนวันนี้ยังมีชีวิตแบบเดิมๆ เพราะว่าเรายังไม่กล้าที่จะเลือกเพื่อที่จะเพิ่มความแตกต่างให้กับชีวิตของเรานะคะ อย่างเราทุกๆคนในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะโค้ชพี่เล็ก เราก็จะมาเป็นเทรนของตัวของเราเองเนาะ หาอะไรที่มันเหมาะสมแบบว่าให้อาจจะเป็นสิ่งที่แตกต่างให้คนเขาจำเราได้เนาะ <laughs> คุณหนูก็จะมาประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้ว หรือว่ายังมีอีกเยอะมากมายเลยค่ะ ซึ่งมีใครหลายๆคนนะคะ ยังสอบถามเข้ามาหาคุณหนูว่าอยากจะทำขึ้นมาบนออนไลน์ อยากจะกล้านะคะ ผ่านไปนานแล้วก็ยังมีคนที่ยังไม่กล้า ยังมีคนที่กลัวเนาะ เหมือนที่คุณหนูเคยลงแบบบอกว่าความกลัวจริงๆแล้วมันก็เป็นเหมือนเมฆเป็นเหมือนหมอกที่เข้ามาปกคลุมอากาศนะคะ แล้วมันก็จางหายไปค่ะ มันก็เหมือนความกลัวของเรานี่แหละ มันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งทั้งหมดของชีวิตของเรา แค่เป็นบางส่วนของชีวิตของเรานะคะ แค่เข้ามาทำให้เราบอกว่า เอ๊ะ ฉันจะสามารถผ่านความกลัวนี้ไปได้หรือเปล่านะคะ ถ้าเราใช้พลังแห่งความกล้าแล้ว เราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ความกลัวมันไม่มีอยู่จริงเนาะ มันแค่เป็นความรู้สึกค่ะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะ มันอยู่ที่ความรู้สึกของเราค่ะ ขอบคุณโค้ชพี่เล็กมากเลยนะคะ ที่ช่วยคุณนูแชร์ ช่วยคุณนูแบ่งปันเรื่องราวดีๆออกไปนะคะ วันนี้หลายคนน่ะ รู้สึกว่าอยากที่จะมีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปตามโลก เพราะเรารู้ว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากแล้วค่ะ ซึ่งครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะ พอได้รู้ครูนูก็ก้าวขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เลย แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ โลกภายในของเรานะคะ จิตวิญญาณของเราสิ่งที่เราได้ฝึกฝนพัฒนามันยิ่งดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ และรู้อย่างแน่ชัดว่ามันจะดีขึ้นเยอะกว่านี้มากมายมหาศาลค่ะ เลยทำให้ครูนูเป็นคนหนึ่งที่มีพลังตลอดเวลาค่ะ เรารู้ว่าถึงแม้บางครั้งเราก็มีค่ะที่พลังตกเพราะเรากำลังเทรนตัวเองนะคะ แต่ ถ้าเรา train ตัวเองขึ้นทุกๆวันอ่ะเรายิ่งมั่นใจว่าทุกการ train ของเราเนี่ยมันไม่มีวันที่จะสูญเปล่าแน่นอนมันยิ่งจะเพิ่มพลังให้กับเราในทุกๆวินาทีนะคะถึงแม้รู้สึกว่าอุ๊ย เหมือนจะพลังตกเราก็สามารถ up level อารมณ์ของเราขึ้นมาได้ให้เร็วมากที่สุดค่ะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะต้องเลือกสิ่งที่มันแตกต่างจากคนทั่วไปค่ะเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีชีวิตที่แตกต่างและดีขึ้นกว่าเดิมนะคะอย่างครูนูนะคะก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาคนธรรมดาทั่วไปแต่เราอ่ะมีความคิดแตกต่างจากพ่อแม่หรือว่าจากคนรอบข้างของเราจากเพื่อนบ้านของเราแล้วเพราะพอตอนเด็กๆพ่อแม่บอกยังไงเราก็ไม่ค่อยจะเชื่อนะคะเพราะว่าเรามีความคิดเป็นของตัวเองเราเลือกความแตกต่างที่รู้ว่าวันนี้อย่างเช่นถ้าคุณวันนี้รู้สึกว่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อแม่พูดเราก็จะไม่อยากเรียนต่อเมื่อก่อนพ่อแม่นะไม่อยากให้เรียนต่อนะคะมีใครเป็นแบบนี้บ้างเพราะว่ายุคก่อนๆนั้นการที่เราจะเรียนเราต้องใช้เงินอะไรแบบนี้เนาะแต่การที่เรามีความคิดเป็นของตัวเองเพราะเรารู้สึกว่าฉันแตกต่างจากคนทั่วไปเพราะฉันไม่ได้เชื่ออะไรใครง่ายๆนะคะเราจะเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เรารู้ว่ามันจะพาชีวิตเราก้าวหน้านั้นนะคะมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมและดีที่สุดเราเลยเลือกเชื่อตัวเองค่ะคุณหนูเลยเลือกเรียนหนังสือแล้วก็พอเราเรียนเราก็ได้ทำงานแล้วเราก็ไม่ได้ไปเป็นชาวนาใช่ไหมคะไม่ได้ว่าไม่ได้อยากเป็นแต่เรารู้ว่าการที่ถ้าวันหนึ่งเราทำไร่ทำนาอย่างเดียวเราเหนื่อยเราก็จะไม่มีเวลาที่อยากจะไปช่วยเหลือใครอะไรแบบนี้เนาะวันหนึ่งเราอยากจะมีชีวิตที่แตกต่างนะคะยิ่งเราได้มาเจอโลกออนไลน์แล้วนะคะเราเลยรู้ว่าอ๋อชีวิตจริงๆแล้วเรานี่มันโคตรสุดยอดเลยนะคะครูนูโค้ชพี่เล็กนะคะและทุกคนที่มาเจอครูนูนี่หมายความว่าคุณเลือกที่จะจะแตกต่างจากคนทั่วไปแล้วค่ะฉะนั้นนะคะอย่าได้รู้ว่าคุณเกิดมาแบบไหนคุณจะต้องมีชีวิตแบบเดิมแบบนั้นนะคะเราเลือกทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดีที่สุดสำหรับเราเราได้ค่ะเราเกิดมาเพื่อเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองค่ะเพราะไม่มีใครที่จะมาเลือกให้กับเราได้นะคะถึงเขาเลือกให้เราอ่ะมันคงไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราแน่นอนค่ะฉะนั้นจงเชื่อมั่นในตัวเองว่าสิ่งที่เราเลือกอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมและดีที่สุดสำหรับเราและเราจะต้องรับผิดชอบในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเลือกนะคะวันนี้เนาะสิ่งแรกเลยนะคะสิ่งที่คุณจะเลือกให้ต่างจากคนทั่วไปเพราะว่าถ้าเราเลือกต่างแล้วชีวิตของเรามันจะแตกต่างแน่นอนนะคะสิ่งแรกคุณจะต้องให้คุณค่ากับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ค่ะในวันนี้ชีวิตของคุณเป็นแบบไหนนะคะบางคนอาจจะทำงานประจำหรือว่าทำอะไรอยู่ก็ตามค่ะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะ คุณจงให้คุณค่ากับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ค่ะคุณรู้ว่าเอ๊ะตอนนี้คุณเป็นแบบไหนบางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันน่ะเหมือนตัวเองไม่มีคุณค่าเลยทำอะไรก็แบบเหมือนจะไม่สำเร็จนะคะเมื่อก่อนคุณนูเคยเป็นแบบนั้นไงคะเพราะเราทำงานในโลกออฟไลน์เราไม่เคยมีใครมาบอกมาชี้นำทางให้กับเราใช่ไหมคะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำไปวันๆเนี่ยแบบมันเหนื่อยมันล้ามันทดแท้เออท้อท้อท้อแท้ <laughs> แล้วมันก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณค่าในตัวฉันเอ๊ะมันจะมีมากกว่านี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะแต่วันนี้การที่ครูนูได้รู้จักโลกออนไลน์และครูนูเชื่อว่าทุกคนที่ได้รู้จักโลกออนไลน์นั้นนะคะจะรู้ว่าคุณค่าในสิ่งที่เราเป็นอยู่นี้มันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่มากเลยค่ะถ้าวันนี้เรารู้ว่าจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้กระทำมันลงไปด้วยความสุขและด้วยความรักมันจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากมายและมันจะนำคุณค่าที่คู่ควรกับคุณย้อนกลับมาหาคุณแน่นอนค่ะฉะนั้นจงให้คุณค่ากับชีวิตของคุณที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะเรารู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้ายอมรับเลยค่ะถ้ายังไม่ได้รู้จักโลกออนไลน์ครูนูก็จะไม่รู้หรอกว่าการให้มูลค่าคุณค่ากับตัวเองมันเป็นแบบไหนรักตัวเองมันเป็นยังไงนะคะแต่พอวันหนึ่งเราได้ก้าวขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ได้มาเป็นครูนูนะคะอย่างโค้ชพี่เล็กได้มาเป็นโค้ชพี่เล็กเนาะเราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตของเรามันโคตรมีคุณค่าและเราสามารถที่จะส่งต่อคุณค่าของเรานี้ออกไปสู่โลกภายนอก ออกไปสู่ทั่วทุกมุมโลกนี้เลยก็ว่าได้ค่ะจงทำในสิ่งที่คุณรู้ว่ามันจะสามารถช่วยตัวคุณเองและช่วยคนอีกเยอะแยะมากมายทำมันต่อไปค่ะยิ่งทำเราจะต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเรามีความสุขหรือเปล่าเรามีอารมณ์ร่วมหรือเปล่านะคะอารมณ์ร่วมนี่คือไม่ใช่อารมณ์โกรธอารมณ์โมโหอารมณ์น้อยเนื้อต่ำใจนะคะมันจะต้องเป็นอารมณ์แห่งความสุขค่ะเหมือนคุณนูออกมาไลฟ์นะคะคุณนูก็มีความสุขเพราะคุณนูรู้ว่าคุณค่าที่คุณนูส่งออกไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเชื่อเลยค่ะว่าถึงแม้มีแค่คนคนเดียวนะคะที่เขาได้รับรู้สิ่งสิ่งนี้แล้วทำให้เขามีแรงบันดาลใจอ่ะนั่นมันก็โคตรสุดยอดแล้วค่ะ แต่ครูนูเชื่อค่ะว่ามันไม่ได้มีแค่คนคนเดียวนะคะ รู้หรือเปล่าว่าอย่างครูนูออกมาไลฟ์อย่างครูนูออกมาแบ่งปันแบบนี้มีคนเยอะแยะเลยค่ะที่ inbox มาขอบคุณเรานะคะแค่เราได้รับคำขอบคุณนั้นนั่นมันเป็นขั้นตอนที่โคตรสุดยอดแล้วค่ะถ้าคุณอยู่ในโลกออฟไลน์อ่ะแล้วคุณไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเองคุณไม่เคยเห็นคุณค่าในชีวิตของคุณที่เป็นอยู่ในตอนนี้คุณก็ไม่เคยมีใครมาขอบคุณเนาะนอกจากว่าเราอ่ะจะไปหยิบยื่นอะไรให้กับคนอื่นแบบบางเหมือนเราอยู่ในโลกออฟไลน์แล้วก็อาจจะช่วยเหลือผู้คนแบบปากต่อปากอะไรแบบนี้เนาะแต่การที่เรามาอยู่บนโลกออนไลน์อ่ะมันเป็นพลังทวีนะคะจงใช้พลังทวีของคุณให้มีคุณค่าใช้ชีวิตของคุณให้คุณค่าออกไปด้วยการใช้พลังทวีด้วยการกดกล้องออกมาไลฟ์แบบนี้แหละค่ะมันยิ่งทำให้คุณภาคภูมิใจในตัวเองและมันเป็นสิ่งที่โคตรหา แบบหายากเนาะถ้าเราไม่รู้แต่เรารู้แล้วหมายความว่าเรารู้ว่าชีวิตมันเป็นเรื่องง่ายๆและคุณค่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้มันโคตรยอดเยี่ยมนะคะแล้วสิ่งที่สองนะคะคือวันนี้คุณจะต้องเลือกในสิ่งที่แตกต่างด้วยการตีความหมายสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ค่ะอย่างเช่นครูนูออกมาไลฟ์หลายคนก็ออกมาไลฟ์นะคะเราจะเห็นคนเยอะแยะมากมายออกมาไลฟ์แล้วรู้สึกว่าอุ๊ยฉันไม่มีพลังเลยเวลาที่ฉันออกมาไลฟ์แล้วไม่มีใครดูฉันเวลาฉันออกมาไลฟ์แล้วฉันคิดคอนเทนต์ไม่ออกฉันก็เลยไม่อยากที่จะไปต่ออะไรแบบนี้เนาะมีครูนูก็เป็นค่ะแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเราตีความหมายที่เราเจอเป็นยังไงนะคะถ้าวันนี้เรารู้จักตีความหมายในสิ่งที่เราเจอให้เรารู้ว่าถ้าคุณรู้ว่าสิ่งไหนที่มันทำให้คุณมีพลังไปต่อนะคะคุณจงเลือกในสิ่งสิ่งนั้นค่ะคนเยอะแยะมากมายค่ะที่เลือกในสิ่งที่ถอยหลังหรือว่าหยุดการกระทำนะคะมันจะทำให้เรากลับไปอยู่จุดเดิมค่ะแต่อย่างครูนูและทุกคนที่ออกมาไลฟ์ออกมาแบ่งปันออกมาส่งต่อคุณค่ามาเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองในทุกๆวันเรารู้ว่าสถานการณ์อะไรก็ตามที่มันเข้ามาในชีวิตของเรานะนะคะ เรารู้ว่ามันเป็นแรงผลักดันแรงผลัก <laughs> แรงผลักดันนะคะให้กับเราไปต่อค่ะยิ่งเราไปต่อเราจะเจอเหมือนกับว่าระหว่างการเดินทางนั้นนะคะมันยิ่งสวยงามค่ะมันทำให้เราเก่งขึ้นดีขึ้นนะคะเพราะทุกการเปลี่ยนแปลงเท่ากับการเติบโตค่ะถ้าหลายคนรู้สึกว่าชีวิตตีความหมายอ่ะสถานการณ์ในชีวิตอ่ะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแล้วกลัวกับการเปลี่ยนแปลงกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะและไม่กล้าที่จะเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆคุณจะไม่มีทางที่จะเก่งขึ้นได้เลยค่ะแต่ครูนูมั่นใจในตัวเองว่าครูนูเก่งขึ้นในทุกวันค่ะยิ่งเราออกมาทุกวันนะคะบางคนอาจจะไม่ได้ออกมาทุกวันก็ไม่เป็นไรค่ะขอแค่ทุกครั้งที่เราออกมาเราออกมาทำด้วยใจเราออกมาทำเพื่อตัวเองเพราะเรารู้ว่าถ้าเราเก่งเรายอดเยี่ยมเราผ่านทุกสถานการณ์ไปได้แล้วมันจะเป็นประโยชน์กับผู้คนค่ะ ครูนูเลยมั่นใจและมีพลังที่จะไปต่อในทุกๆวันนะคะ จงเลือกในสิ่งนี้เพราะคนส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่เลือกค่ะเวลาเจอสถานการณ์แบบเหมือนจะไปต่อไม่ได้เขาก็จะหยุดค่ะหรือว่าเขาก็จะถอยหลังแต่ครูนูยิ่งเจอสถานการณ์ท้าทายยิ่งเจอสถานการณ์ที่เหมือนจะแบบทำให้เราเหมือนจะท้อแต่เราไม่ท้อค่ะเรารู้สึกโคตรมีพลังนะคะจงไปต่อเพื่อที่จะส่งต่อสิ่งนี้ให้กับผู้คนค่ะเพราะครูนูเชื่อว่ามีใครอีกหลายๆคนนะคะที่กำลังท้อกำลังถอยนะคะถ้าคุณได้มาชมครูนูแล้วคุณจะรู้ว่าหัวใจครูนูนี่โคตรสุดยอดค่ะใครบอกบอกตัวเองนี่แหละค่ะ <laughs> มันแบบยอดเยี่ยมอะค่ะแบบรู้สึกตัวเองยอดเยี่ยมนะคะอ่าฉะนั้นแล้วนะคะคุณจงเลือกให้ต่างจากคนทั่วไปนะคะถ้าเราได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เราจะรู้ว่าคน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นเนาะส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะเลือกที่จะไม่อยากที่จะไปต่อไม่อยากที่จะเวลาเจอปัญหาเจออุปสรรคนะคะมักจะถอยนะคะแต่ครูนูเป็นคนหนึ่งค่ะที่ยืนหยัดและรู้อย่างแน่ชัดว่าทุกการยืนหยัดของฉันน่ะมันโคตรหอมหวานมันเป็นเหมือนขนมหวานนะถ้าเราอยากจะกินขนมหวานนะคะเราก็จะต้องรอคอยเวลาค่ะเพราะทุกคนมีเวลาเป็นของตัวเองค่ะฉะนั้นแล้วอย่าแบบให้เวลามันผ่านไปนะคะแล้วไม่แบบพาตัวเองก้าวไปข้างหน้าค่ะฉะนั้นนะคะจงก้าวไปข้างหน้าด้วยความสุขและด้วยความรักแล้วสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ มันมาหาคุณแน่นอนค่ะเพราะคุณนูในโลกออนไลน์ครูนูเคยผ่านมาแล้วแล้วโลกออนไลน์เราแค่เข้ามาแป๊บๆความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อะเราก็ได้มันอยู่แล้วค่ะคุณอย่าเร่งรีบคุณอย่าแบบคิดว่าอุ้ยทำไมมันยากมันยังไงอย่างนั้นนะคะแต่คุณนูเชื่อว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆค่ะทุกครั้งที่เราเจอบททดสอบอะมันเป็นสิ่งที่โคตรยอดเยี่ยมนะคะคุณนู ชื่นชอบคุณนูเชื่อว่าทุกครั้งที่คุณนูเจอบททดสอบหมายความว่าชีวิตของคุณนูจะดีขึ้นอีกสิบเท่าร้อยเท่าเลยค่ะ <laughs> เห็นไหมคะว่าคุณนูนี่โคตรยอดเยี่ยมนะคะคุณนูโคตรมีความสุขเลยค่ะที่ได้มาแบ่งปันนะคะมหาปัญญาที่เราได้รับมาจากครูบาอาจารย์ทุกคนได้รับมาจากหนังสือทุกเล่มจากคนสำเร็จเนาะเพราะว่าการที่เราศึกษาคนสำเร็จมันยิ่งทำให้เราตอกย้ำและเราย้อนกลับไปแบบชีวิตของคุณนูนี่มีแต่ความสำเร็จนะคะคุณนูแบบเกิดมาเพื่อสำเร็จจริงๆเลยค่ะ <laughs> ใครบอกครูนูก็บอกตัวเองแหละเพราะว่าทุกครั้งที่เราได้ไปอ่านหนังสือคนสำเร็จเราจะมีความรู้สึกว่าเราก็เจอเหมือนเขาเราก็ได้แบบสิ่งทุกครั้งที่เราเดินทางอ่ะเราเจอเรื่องนี้คนสำเร็จก็เจอนั่นหมายความว่าฉันอ่ะมาถูกทางแล้วนะคะฉะนั้นคุณถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีความรู้สึกว่าอยากจะมีชีวิตที่แตกต่างจากคนทั่วไปจากแม้กระทั่งจากพ่อแม่ของคุณก็ตามค่ะคุณต้องดูก่อนว่าคุณอยากจะมีชีวิตแบบไหนนะคะคุณต้องดูคนที่คุณอยากจะเป็นเหมือนเขาคุณจะต้องไปศึกษาเขาค่ะเพราะทุกครั้งที่เราศึกษาเขาเวลาที่เราเจอบททดสอบเราเจอเรื่องราวต่างๆเราไปอ่านประวัติเขาอะแล้วเรามีความรู้สึกอ๋อสิ่งที่ฉันเจอมันก็เขาก็เจอมาหมายความว่าฉันมาถูกทางแล้วหมายความว่าอนาคตที่ยิ่งใหญ่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่ฉันรอคอยเขาก็รอฉันอยู่แล้วแค่ตอนนี้เขากำลังฝึกฝนให้ฉันเก่งให้คู่ควรกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้นนะคะอ่าทุกคนขอเป็นพลังครูนูขอเป็นพลังใจให้กับทุกๆคนนะคะฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าคุณอยากเลือกให้ต่างนะคะชีวิตคุณจะแตกต่างแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชไพขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะทุกคนที่เข้ามาเจอครูนูเราโคตรโชคดีมากๆเลยค่ะที่ได้เจอกันนะคะขอบคุณค่ะครูนูสุดยอดมากๆครูนูเชื่อและมั่นใจและรู้อย่างแน่ชัดครูนูโคตรสุดยอดจริงๆค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะรับเลยนะคะทุกคำชมค่ะและครูนูเชื่อและรู้ว่าทุกคนที่ได้มาเจอครูนูทั้งสดและย้อนหลังก็โคตรสุดยอดเช่นกันค่ะฉะนั้นวันนี้สิ่งแรกที่คุณจะต้องรู้เลยนะคะว่าถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่แตกต่างจากสิ่งที่คุณเคยเป็นอยู่คุณจะต้องให้คุณค่ากับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะอย่างครูนูเองนะคะ เป็นลูกชาวไร่ชาวนาคนหนึ่งเนาะแต่ถ้าวันหนึ่งนะเรามีความรู้สึกว่าฉันคงไม่สามารถเป็นอะไรได้มากกว่าการเป็นเกษตรกรการเป็นชาวไร่เป็นชาวนานะคะหรือว่าเป็นแม่ค้าคุณนูก็เป็นแม่ค้าเช่นกันนะคะอ่า มาสวัสดีกันเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าเราให้คุณค่าเองว่าชีวิตของฉันมันคงอยู่แค่แค่จุดเดิมๆแบบนี้ถึงแม้ฉันจะมาเจอโลกออนไลน์ฉันก็คงเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะแล้วคุณนูก็รู้สึกว่าชีวิตของคุณนูก็มีคุณค่าได้แค่นั้นไม่อยากจะส่งต่อคุณค่าอะไรให้กับใครแบบนี้เนาะขอบคุณมากค่ะเราก็จะอยู่ที่เดิมค่ะแต่วันนี้แค่คุณนูขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ครูนูรู้เลยค่ะว่าครูนูไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วค่ะถึงแม้ร่างกายของเรามันอยู่ที่เดิมอ่ะแต่จิตใจจิตวิญญาณของเรามันได้ก้าวไปอีก step หนึ่งแล้วค่ะอ่าจากนั้นแล้วนะคะทุกคนจงให้คุณค่ากับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่นะคะแล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตของคุณโคตรสุดยอดมากๆเลยค่ะแล้วสิ่งที่สองนะคะการที่คุณจะให้ชีวิตคุณแตกต่างนะคะคุณจะต้องตีความหมายสถานการณ์ที่คุณเจอค่ะสวัสดีค่ะโค้ชพี่มดขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูขอบคุณมากค่ะเราหลายคนทุกครั้งที่เราเจอเมื่อก่อนเรายังไม่ได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออฟไลน์ออนไลน์เนาะโค้ชพี่มดขอบคุณมากนะคะเราจะตีความหมายทุกครั้งที่เราเจอปัญหาเจออุปสรรคสิ่งต่างๆที่เราเจอเราจะรู้สึกว่าฉันจะไปต่อหรือพอแค่นี้แต่วันหนึ่งพอเราได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เราจะตีความหมายเลยว่าไม่ว่าฉันจะเจออะไรฉันไปต่ออย่างเดียวเพราะฉันรู้ว่าฉันโคตรสุดยอดฉันโคตรยิ่งใหญ่และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้นเขาต้องการให้เราเก่งและคู่ควรกับเขาเพราะวันนี้เราไม่ได้รับในสิ่งที่เราต้องการแต่เราได้รับในสิ่งที่ควรฉะนั้นแล้วความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่เราคู่ควรเขาก็ต้องการให้เราเก่งไปตามเขาและคู่ควรกับเขาค่ะจงเจียระไนตัวเองให้คู่ควรกับผลลัพธ์ที่คุณคู่ควรเพราะเราทุกคนครูนูเชื่อว่าเราอ่ะต้องการความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วค่ะไม่มีใครที่ฝันเล็กแล้วเพราะว่าเรามาถึงจุดนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ครูเจี๊ยบขอบคุณมากเลยนะคะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เขารอเราอยู่แล้วค่ะ แต่เพียงแค่วันนี้เราจงเดินทางระหว่างทางที่เราเจออะไรก็ตามนะคะ คุณอย่าคิดว่ามันเป็นขวากหนาม คุณต้องเห็นมันเป็นดอกไม้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผลักดันให้คุณเก่งขึ้นดีขึ้นนะคะ แล้วก็โคตรยอดเยี่ยมขึ้นทุกๆวันค่ะ ฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่แตกต่างไปจากที่คุณเคยเป็นอยู่และจากคนจากอาจจะเป็นครอบครัวของคุณหรือว่าใครก็ตามที่คุณเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องไปต่อในด้านดีเท่านั้นค่ะ เคลียร์ตัวเองให้มีความสุขทุกการลงมือทำค่ะ และคุณก็จะสำเร็จตามที่คุณต้องการอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณเจี๊ยบ รักและขอบคุณทุกคนนะคะ รักและขอบคุณโลกออนไลน์ รักและขอบคุณมหาปัญญาจากครูบาอาจารย์ทุกคน รักและขอบคุณมหาปัญญาจากหนังสือทุกเล่มที่ทำให้ครูโคตรเก่งโคตรเจ๋งโคตรสุดยอดขึ้นทุกๆวันค่ะ และมีจิตใจเข้มแข็งกล้าแกร่งเด็ดเดี่ยวและรู้อย่างแน่ชัดว่าเป้าหมายที่ครูนูรออยู่ มันใกล้แค่เอื้อมเองค่ะ ทุกคนก็เช่นกันค่ะ ครูนูเชื่อว่าทุกคนก็สำเร็จยิ่งใหญ่และสามารถคว้าเป้าหมายที่ทุกคนต้องการได้อย่างแน่นอน รักและขอบคุณทุกพลังใจที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูและทุกคนที่ติดตามเพจครูนูนะคะ แล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ ในทุกๆวันนะคะ ที่ช่องนี้ช่องเดียว นางเอกก็คือครูนูนี่แหละค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย